มันแก่เล่นมึงนี่เจอกูน เฮ้
เพื่อ
คือวันนี้แต่เจอกูนนะข้าวมันร่วงที่เลย
สีเรื่อง
มันเรื่องเลยทางบ้านแต่ว่าปอกแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแคบแล้วหนวดแล้วซี่ร้อย
ของคำซี่หลงซี่หนวดอะไรหลวง ซี่ปลือหลงจัก
ไม่แล้วแกเจอกูได้โรมาแล้ว มึงไงเจ้าภาพโตกระดาษตะเล่นในหลุมในโรเจอกูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างโลนิมิตก็ปิดได้ได้ปิดได้ได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนออกเบี้ยเลยมา ไม่เจอไรวะ ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยาบาลการทำงานนั่นบอกให้จัดฮ่าฮ่า มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอไงตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น อ่าเจอกูแบบนั้นเจอกูปิติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ว่าอย่าดุม
เออเออ
ใช่ใช่ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นเออแต่ก็ตำแว่นก็ได้ได้ตำแว่นอ่ะ
ฮ่อแปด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่แปดแก่แก่แปดแก่แก่แปด
แก่แก่แปดปลาจวบ
ปลาจวบ ที่จึงจุ่มพรแล้วมัน ตายห้องเลยครูบันทิตเลยว่าบ้านแกเป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเพชรมีขาแต่ขาน้อยกว่าเพชร
ขาน้อยกว่าเป็ด
ฮ่อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเองสร้างรถเอง
ไม่ใจปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าปล่อย
อ๋อหนัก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 
อันนี้ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจาปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกเอา แกมาบอกเองก็แล้ว
อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร ทำมา ฮะ เตี่ยตามหูมั่งกลวยมั่งหูตำเปลือโร ท่านตาตามมาเตะกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี
<laughs>
เจอต้อง
เออ รู้แล้วว่าเจอกูที่นี่
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้บางบ่อล่วงเห็นไหม รู้แล้วนะ
ครับรู้แล้ว
เออ
ตึงตึง ตึงทีนี้คนล่างมันเจอเปลือแล้วลองคนล่างถือว่าแหววแวว
<laughs> กูเจอที่เขาไว้ใช้น้ำ
เจอตุ้ง
ใหญ่เงี้ยแรง ที่เขาตักน้ำในตุ้ง
อ๋อเจอกัน
ไม่จ่าย ที่เขาไว้ไงเด็กติดหวาวอัน
อ๋อแปลงเปียก
ลูก ไอ้ที่ว่าเขาไว้ อียา ที่ว่าปอดแตกแล้วบาตีนนั่น
อ๋อปีเบื้องขวด
ช่วย เออปันนี้นะมึงเคยฟังเพลงใจแรกไหมก้องจุลพล
เพลงไรล่ะ
ที่ว่าน้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ย
น้องสาวเจ้าไม่นาวมั่งหรือไร เจอเปลือลวง
ไม่รู้แล้วครูกันนี่ ปันนี้นะ
เปลือ
มึงรู้จักมามา
รู้จักแต่ไม่นิด
กูไม่ได้ตามว่านิดไม่นิด ว่ามาตัวเตียวเสียงดังๆก็อยากปั่นบางไอ้ไร
อ๋อปันบางหมด
อันนี้ร้อยวันดีเลยมาบางหมด ให้กูจ้องตัวตะกูไอ้กันนำสมากู <laughs> ให้เปรตนี้กันนี่ จริง เจอแก้วควรเจอแก้ว
อ๋อเจอแก้ว อ๋ออันวัดเตือนนี่ที่วัดปลาแก้ว
มันเลย
อ๋อเจอแก้ว
เออ
แล้วตึงสรุปแล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือลาวคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวขี้ใจอัน
อ๋อเจอโต้
หอยแมมโรตั้มที่บอกกับกู ไอ้ไรโลไม่ต้องคิดเลย คิดไปเรื่อยเลยว่าคิดใจกับโต